สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มตี๋ ไอ้หนุ่มตี๋ขนาด 13 ตันครึ่งครับ SANY SY135C โอ้ นี่อาร์มพิเศษนะพี่น้อง ถือว่าอาร์มยาวนะ ก็หล่อดีครับ มีลาย piping ให้พร้อม 4JJ K7V คายาบ้า แต่ว่าปัจจุบันเป็น 104 ก็ 4JJ นะครับ K7V เนปเจสโกนะ ถ้า 104 โอ้ นี่ช่วงล่างก็โรลเลอร์ 7 ตัวครับ โรลเลอร์ 7 กาดข้างละตัว แล้วก็โรลเลอร์ข้างบนอีกหนึ่ง ไม่ได้ใช้ carrier นะครับ ใช้โรลเลอร์หมดเลยทั้งหมด 8 ลูก ล่าง 7 บน 1 ใบแท็ก 70 เซนครับ 0.60 ลูกบาศก์เมตรสำหรับ bucket ของเขา ปัจจุบันดูแลโดยแม็กซานี่ โอ้ งานลอกนา นิ่มๆ พี่น้อง หน้าดินสวย โอ้ หน้าดินสวย หน้าดินสวยจัดครับนี่ ลอกนาเพื่อเอาไปถม ไปขายไร่นาสวนผสมครับ 2,009 นะครับ เกือบ 3,000 ชั่วโมงแล้ว โอ้ ทีมงานพนาวัน พนาวันนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทีมงานพนาวันที่ให้ชาติ เจริญทรัพย์รีวิวครับนะ SANY SY135C ปัจจุบันเป็น 104 ก็ 3,000 เบียดเบียด 3,000 ชั่วโมง ยังเปรี้ยครับ ยังเปรี้ยอยู่ ยังหล่ออยู่ นี่ก็มีลายแยกให้พร้อมเลย ถ้ารถไม่มีลายแยกไปใส่ก็เป็นแสนกันนะพี่น้อง อาจจะประมาณ 200,000 อันนี้มีให้เลย ค่าตัวก็ 3 ล้านมีทอนเยอะ อ๋อ โอ้ ดำอู่สงวนศักดิ์ ลอกนาบางๆ ครับ แล้วก็ปลูกยางนาตรงนี้ ดูการทำงานก็เร็วดีครับ K7V นะ K7V 4JJ 98 พลังม้าครับนะ วัดรอบเครื่อง 2,000 รอบต่อนาที สนใจก็สอบถามได้ครับที่ชาติ เจริญทรัพย์ได้ครับ หรือว่าเข้ามาดูวิดีโอครับ หรือว่าคลิปนะครับ ที่ YouTube หรือว่าเพจชาติ เจริญทรัพย์ Excavator and Truck 13 ตันครึ่งครับ แบก 10 ล้อสบายพี่น้อง โอ้ ส่งเขายาวนะ แม่เทียบเท่า 104 แล้วนี่นะครับ ถ้า 104 ก็จะรอครับ รอกว่านี้นะ รอจัดแล้วครับสำหรับ 104 ของ SANY ปัจจุบันนะครับ ค่าตัวนี่ โอ้ 3 ล้านมีทอนเยอะ 3 ล้านนี่ได้เทรลเลอร์อีกคันนะครับนะ ได้ 10 ล้อแบกสบายๆเลย ก็จะ 104 นี่จะเครื่องยนต์บล็อกเดียวกันครับนะ แต่ก่อนนี่ใช้รู้สึกจะใช้ CB นะครับ รุ่น 8 รุ่น 9 นะ รุ่น 10 มาใช้ 4JJ ครับนะ ใช้ CB CBD CBG น้อง CBG นะครับ ปัจจุบันนี้ใช้ 4JJ ครับนะ ระดับ 200 ก็ใช้ CM50 นะครับ มิตซูบิชิ อ๋อ เก็บตกแล้วครับ เก็บมุมน้องเก็บมุม ดูผลงานครับ โอ้ ลอกนาฝีมืออยู่ เสมอครับ เสมอกิ๊กเลย บุ้งกี๋ก็จะ 5 ฟันครับ เสริมด้วยแผ่นเหล็กนะครับ แนวขวาง โอ้ อาจจะตรงนี้เก็บมุมก็จะลำบากหน่อย จะมีต้นยางนาครับ โอ้ ยางนาปลูกกันเริ่มจะโตแล้ว ก็ประหยัดเชื้อเพลิงน้อง ประหยัดเชื้อเพลิง ค่าตัวไม่แรงนะครับ 2 ล้านกลางๆนะครับ ถ้า 35C นี่ ถ้า 140 นี่จะ 2.74 นะครับนะ 2.74 2.74 ล้านนะครับ นี่คือค่าตัวของเขา จะมีลายไปปิ้ง มี โอ้ รู้สึกจะมีกล้องหลังด้วยนะครับนะ ใส่กล้องหลังให้ด้วยนะ บูมอาร์มก็เชื่อมนอกเชื่อมในเสริมด้วยแผ่นเหล็กครับ อาร์มก็จะเสริมสี่มุมเลย ส่วนเฟรมก็เป็นตัว X ครับ เสริมด้วยเหล็กสองแฉกอีกนะครับ กันล้อนำอ้าเมื่อถูกใช้งานไปนานๆ อากาศร้อนเหมือนเดิมครับที่บุรีรัมย์ สนใจ SANY ก็ เหมาะครับน้องเหมาะสำหรับงานหกล้อนะครับ งานหกล้อ สบายๆครับนะ งานหกล้อก็จะทำงานสบายๆเลย 10 ล้อก็จะขึ้นได้เทรลเลอร์ครับ น้ำหนักไม่เกินครับ 13 ตันครึ่ง ทรงเขาก็หล่อโอ้ 3,000 ชั่วโมงก็ยัง น่าจะ2 ปีครับนะ บุ้งกีหนาปึ๊กครับ แต่ยังไม่เสียงดังนะยังไม่กระดก ยังไม่มีเสียงดังครับบุ้งกี ถือว่า ทีมงานพนาวันดูแลดีมากครับ นะ อัดจระบีได้ดีครับนะ เปี้ยเลย โอ้ ลอกบางๆครับประมาณ15 เซน <laughs> เสียงแตรเนี่ย อากาศร้อนครับที่บุรีรัมย์ไม่หนาวได้5 วัน หลังจากนั้นนี่ร้อนจัด เก็บตกนิดนึง รถรุ่น ขนาด13 14 ตันนะพี่น้องถ้าเป็น104ก็14 ตันเนาะ นี่135ก็13 ตันครึ่ง ทำงานวันหนึ่งก็เชื้อเพลิงอยู่ประมาณ 2,000 นะครับถึง 2,500 แต่ก็ตักดินได้เป็น100 เที่ยวครับนะ150นี่สบายๆกันนะครับโอ้ลอกนาอย่างนี้ถ้า ลอกสัก50 เซนหรือว่าเม็ดหนึ่งนี่แป๊บเดียวเลยพี่น้อง รถใหม่ก็ดีพี่น้อง รถใหม่นี่ไม่เสียแต่ว่าต้องส่งงวด ถ้ารถเก่าก็ ไม่ต้องส่งงวดแต่ว่าต้องซ่อมนะครับก็ลองไปคิดดูธุรกิจดิน ก็ลงทุนเยอะนะครับ ไม่ใช่น้อยๆท่านก็ต้องคิดให้ดี นะครับแต่ว่าถ้าถนัดก็จัดไป สำหรับ SANY ก็คันนี้นี่ดาวสัก 10% 10% ก็ น่าจะ 200,000 กว่าบาทนะครับดาววางเงินดาว ส่งก็48 เดือนนะครับ ดูแลโดยแม็ก SANY หรือจะเป็นแต่ถ้า 135C ก็ยังมีครับยังมีสต็อกอยู่ ส่วน104ก็มารุ่นใหม่ครับ104กับ205 205H นะครับ อันนั้นก็รุ่นใหม่ อ่ะดูเขาสวิงหน่อย เก็บอีก2 เที่ยวน่าจะหมดครับ โอ้ มีไฟ safety ด้วย ปั๊มก็คาวาซากิ K7 control ส่วนใหญ่ก็เป็นคาวานะครับ ถือว่าหล่อทีเดียวสำหรับรุ่นนี้ อ้าว ดูการทำงานหรือว่าท่านใดอยากได้ก็ปรึกษาได้พี่น้องนะครับ ปรึกษาได้ ยินดีให้คำปรึกษาครับ กับชาติ เจริญทรัพย์ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ